สวัสดีครับตอนนี้ผม Mr.Hotsia อยู่ที่เมืองชัยยะแขวงไชยบุรีนะครับ ประเทศลาว ก็ตอนนี้มากินส้มตำนะครับ ที่ตลาดเย็นแล้วก็ตลาดเช้าของที่นี่ นี่เป็นตำบักหุ่งนะครับ ของลาวแท้ๆเลย แล้วก็ใส่ปลาร้าปลาแดก รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนี่หอมเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่เป็นมะเขือเป็นอะไรของเขาครับ แล้วนี่ก็คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่สองสองสี่แปดบาทแค่นี้เยอะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างนี่ก็เป็นไก่ย่างนี่แพงนิดนึงฮะขายครึ่งตัวแปดสิบบาท ไก่นี่แพงจริง ส่วนหมูอย่างนี้ครับ ไม้หนึ่งก็ยี่สิบบาท เนื้อนี่ก็ยี่สิบบาทนะครับ เป็นเนื้อควายนะครับยี่สิบบาท อืมหอมน่ากินนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็นไก่เหมือนกันอ่าเขาดูทีวีไทยกันอยู่ ไก่นี่ก็สิบสี่สิบบาทนะครับ ผมจะเริ่มกินตั้งแต่นี่ครับ หมูย่าง อืมอร่อย หมูนี่อร่อยจริง กินกับส้มตำตำลาว อืมแซ่บนัวมากข้าวเหนียวสวยเลยอร่อยมากข้าวเหนียวร้อนอืมส้มตำนี่ให้คะแนนเต็มสิบเลยนะ อร่อยมากเลย นี่ควายย่าง
ไว้โซได้
อืมของแท้นี่อร่อยจริง
ซอยบ้านนี่นะตัวบ้านนี่นะ
ไก่ย่างแบบแห้งๆเลยครับ <coughs> ย่างแบบจิ้มส้มตำกินได้เลย อืม อร่อยหมดทุกอย่างผมจะสั่งนี่เพิ่มอีก อร่อยมาก อืม อันนี้เรียกว่าอะไร ตูน ตูน ก็คือเป็นคล้ายๆแบบ คล้ายๆกับผักตบชวา คล้ายๆบอนอ่ะ อืม อร่อย เยี่ยม ขอบคุณครับ และนี่คือ Mr.Hotsia ที่เมืองไชยบุรีกินส้มตำครับ นี่ครับที่เขาดูกันอยู่ว่าเราทำอะไรดูทีวีไทยกัน เพื่อปัจจัยครับ